อยากรู้กันไหมครับว่ายอดขายรถไถในปี 2567 ในประเทศไทย 5 อันดับมียี่ห้อไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วผมป๊อกจากช่อง เจพีที แทรคเตอร์ จะพาไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้รวบรวมข้อมูลนะครับกรมขนส่งนะครับในปี 2567 นะครับว่ามีการจดทะเบียนในขนส่งนะครับในจำนวนแทรกเตอร์มีเท่าไหร่นะครับในปี 2567 นะครับซึ่งในปี 2567 นะครับมีการจดทะเบียนแทรกเตอร์นะครับอยู่ที่ 39,185 คันนะครับซึ่งนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ 41,317 คันนะครับทำให้ยอดตกไปประมาณ 5.16% กันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับอันดับ 5 นะครับที่มียอดขายมากที่สุดในประเทศไทยในปี 2567 นั่นคืออิเซกินะครับยักษ์น้ำเงินนะครับเคยเป็นอันดับ 3 เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับได้ขายจำนวนตกลงอย่างน่าใจหายนะครับทำให้นะครับในปี 2567 นะครับมียอดขายอยู่ที่ 177 คันนะครับในปี 2566 มียอดขายที่ 459 คันนะครับตกลงถึง 61.44% กันเลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับอันดับ 4 นะครับนั่นคือยักษ์เขียวจอห์นเดียร์นะครับจาก ปีก่อนหน้านี้ครับ 2566 อยู่ที่ 715 คันนะครับในปี 2567 นะครับขายที่ 371 คันนะครับยอดตกลงไปถึง 48.11% กันเลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับถือได้ว่ามาแรงมากๆนะครับสำหรับรถไถนิวฮอลแลนด์นะครับซึ่งในปี 2566 นะครับมียอดขายถึง 784 คันแต่ในปี 2567 นะครับมียอดขายเพิ่มขึ้นเป็น 1,238 คันนะครับหรือเพิ่มขึ้น 57.91% กันเลยทีเดียวนะครับส่วนต่อมานะครับอันดับ 2 นะครับนั่นก็คือยันมานะครับซึ่งมียอดขายในปี 2566 อยู่ที่ 1,281 คันนะครับในปี 2567 นะครับมียอดขายสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับเพิ่มขึ้นถึง 81.89% อยู่ที่ 2,330 คันกันเลยทีเดียวนะครับถือว่ามาแรงที่สุดในปี 2567 กันเลยนะครับในปีนี้ที่ผ่านมาเนาะส่วนอันดับหนึ่งครับแน่นอนนั่นคือคูโบต้านะครับคูโบต้านะครับมีอยู่ยอดขายอยู่ในปี 2566 อยู่ที่ 38,078 คันนะครับแต่ในปี 2567 นะครับลดลงนะครับเหลืออยู่แค่ 35,069 คันหรือตกลงประมาณ 7.9% นะครับ